ในขณะเดียวกันนะคะกองทัพอากาศในบ้านเราเห็นบอกว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมแล้วนะคะขนไข่ค่ะขนไข่เบอร์ใหญ่ค่ะ
เหรอ เอาไปกี่แผงอ่ะ
โอ้โหเอาไปแบบห้าร้อยปอนด์บ้าง สองพัน ปอนด์บ้างขนไปคือปรากฏว่าแค่ขนไปเขมรก็กลัวแค่ได้ยินเสียงเราซ้อมนะเราซ้อมบินว่อนไปว่อนมาเขมรก็ผวา
ครับ คือเราลาดตระเวนไปด้วยนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คืออย่างน้อยข่มขวัญหน่อยแล้วกันว่าฉันมีกริปเพนมี
ค่ะ
F-16 นะ
กลัวกันไหมแต่คือตามภาพคุณผู้ชมค่ะเขาหลบกันวุ่นเลยนะคะคืออีกมุมนึงเราก็รู้สึกสงสารเพราะว่าคือคุณผู้ชมเวลาที่เรากลัวอะไรมากๆแล้วแบบเราจุกตูดอะเรากลัวมากๆแล้วเราจุกตูดอะ
เออ มุด
เออเราก็จะมุดเราก็จะหลบเราก็จะหนีในแง่มนุษยธรรมเราก็รู้สึกว่าเขาก็กลัวแต่เขาต้องทำเพราะอะไรก่อนนายสั่งก็สมเด็จฮุนเซนสั่งจะไม่ทำได้อย่างไรในขณะเดียวกันชาวบ้านที่บ้านเราล่ะชาวบ้านก็ผวานะคะทุกวันนี้ค่ะระแวงไม่เป็นอันทำมาหากินระแวงไม่รู้มันจะเกิดเหตุร้ายๆขึ้นเมื่อไหร่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไป ในจุดนี้ที่ยังเคลียร์กันไม่ได้นั่นก็คือที่บ้านหนองย่าแก้วและก็ที่บ้านหนองจานเอาที่นี่ก่อนที่หนองย่าแก้วใกล้ๆกับหนองจานนั่นแหละอยู่ที่สระแก้วนะคะไปคุยกับคุณพี่มัญญาสิริค่ะเธอก็เป็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งเธอบอกว่ามันวุ่นไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วระแวงไปหมดมันไม่จบกันสักทีอ่ะและทุกวันนี้นะไม่ต้องทำอะไรละเตรียมแต่จะอพยพรอว่าเขาสั่งมาก็เตรียมพร้อมที่จะไปส่วนเหตุการณ์ที่ทหารเขมรขนกำลังเข้าไปและไปดูพื้นที่หลักเขตคือชาวเขมรในหมู่บ้านเปรยจันทร์อพยพออกไปเกือบทั้งหมู่บ้านแล้วนะคะคือไอ้เรื่องนี้เธอบอกเธอตามข่าวเธอก็รู้ว่าทหารน่ะผลักดันตั้งแต่ครั้งแรกก็สำเร็จแล้ว
อืม อ๋อแสดงว่าที่ตามคุณมัญญาตบอกว่าเขมรในหมู่บ้านเปรยจันทร์อพยพไปแล้วใช่ไหมที่เป็นชาวบ้านจริงๆนะท่านผู้ชมอพยพไปแล้วแต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้เป็นม็อบจัดตั้ง
ค่ะ อืม
เป็นม็อบที่มีอาเกณฑ์มาให้สตุ้งสตางค์มานี่ม็อบจัดตั้งนะ
เกณฑ์มา ใช่ให้ข้าวสารอาหารปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ตังค์ด้วยนิดๆหน่อยๆ
ก็มา
อ่า
ก็มากันกี่สิบบาทก็มาคิดเป็นเงินบาทนะคะเพราะฉะนั้นพี่แกบอกแกไม่อยากจะทนแล้วพี่มัญญาตบอกเอาอย่างนี้แล้วกันนะผลักดันออกไปเลยเอาออกไปให้หมดเลยแล้วถ้าเป็นไปได้ฉันอยากได้เหลือเกินนะนะไอ้รั้วถาวรนะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันไปเลยไปให้มันพ้นๆนะคะคือถ้าเกิดว่าแม่ทัพคนใหม่มาเนี่ยท่านมาทำหน้าที่แล้วท่านช่วยชาวบ้านหน่อยได้ไหมท่านเป็นฮีโร่นะคือตอนนี้คนชายแดนรอคอยกันมานานแล้วเมื่อไหร่จะจบสักทีที่ดินทำกินมีแต่ก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้แล้วอย่าว่าแต่ฉันเลยที่ฉันรู้สึกสงสารตัวเองฉันสงสารคนอื่นๆเหมือนกันชาวบ้านแถวนี้มีที่นะแต่ทำไม่ได้เขมรมันยึด
ครับ ครับ
อยากให้มาจัดการให้หน่อยไม่อยากจะคบค้าสมาคมไปแล้วอ่ะและอยากจะบอกเลยนะเขมรเนี่ยเลี้ยงไม่เชื่องคบไม่ได้ฝากไปถึงฮุนเซนด้วยอย่าฝันกลางวันอย่าคิดจะเอาประเทศไทยไม่มีทางจะเอาไปได้เพราะว่าไทยเราเตรียมหย่อนไข่ไว้แล้วนี่คือคำพูดจากชาวบ้านนะฟังดูค่ะ
แม่ก็อยากฝากให้แม่ทัพภาคที่หนึ่งให้ท่านช่วยคนตามแนวชายแดนให้มีความหวังว่าท่านเข้ามาใหม่ อยากให้ผลักดันเขมรออกไปให้ได้ แล้วก็สร้างกำแพงถาวรไปเลย ไม่ต้องติดต่อกันอีก คือต่างคนต่างอยู่ อยากจะฝากให้ท่านช่วยให้ได้ รอความหวังจากท่าน ถ้าท่านช่วยได้จริงๆ ชาวบ้านคงจะมีความหวังแล้วก็คงจะคิดว่าท่านจะต้องเป็นฮีโร่คนชายแดนให้ประชาชนทุกคน ก็รอความหวังจากท่านนี่แหละค่ะ ฝากไปถึงไอ้ฮุนเซนด้วย ประชาชนมึงจะตายแล้วมึงไม่ต้องมาลบหรอก มึงไม่ต้องมาคิดจะแย่งแผ่นดินไทยหรอก มึงไม่ได้หรอก มึงฝันเอา มึงฝันฝันกลางวัน เออ อยากจะให้หย่อนไข่ไปถึงเมืองมันน่ะทิ้งตายให้หมดไอ้พวกเขมร
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะ ชาวเน็ตช่องแปดของเราทั้ง YouTube Live ทั้ง Facebook Live คึกคัก ฝากข้อความถึงบักบอยกันน่าดู
เหรอถึงไอ้บอยเหรอ
ก้อยขอ ขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะคะ แต่ขอบคุณพี่พิภพค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณคุณพานุรุตด้วย โอ้โห โกนำก็ฝากข้อความถึงบักบอยอะต่อเนื่อง
นะท่านผู้ชมก็อย่างน้อยที่สุดขอให้ชาวบ้านอุ่นใจนะครับว่าการเปลี่ยนกำลังพลในครั้งนี้นะครับเรื่องของท่านแม่ทัพภาคเนี่ยเพราะว่าคนเดิมตอนนี้เป็นพลเอกแล้วนะครับพลเอกอมฤตบุญสุยาตอนนี้ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผบทบไร้รอยต่ออย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับเรื่อง F-16 ที่เราบินลาดตระเวนนะครับอยู่ตามตะเข็บชายแดนนี่อันนี้เราไม่ได้ล้ำไปใน อธิปไตยของกัมพูชานะครับแล้วมันก็จะมีคลิปอยู่ สองสาม คลิปที่ทหารเขมรเนี่ยแค่ได้ยินเสียง อากาศแหวกออกมาเนี่ยจาก F-16 เนี่ยท่านผู้ชมฮะ กลัวหวาดผวาอกสั่นขวัญแขวนหลอนกันเป็นแถบๆท่านผู้ชมครับแค่ได้ยินเนี่ยรีบหมอบต่ำเลยเห็นไหม เขาคงคิดว่าเราจะหย่อนไข่แต่จริงไม่ใช่นะครับเราอยู่ในอธิปไตยของเรานะเราไม่ได้ลุกล้ำเข้าไป
ค่ะ
เราลาดตระเวนอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมกลับมาตรงนี้ครับเมื่อวานนี้นักข่าวเราไปที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปคุยกับชาวบ้านตามแนวชายแดนครับ ชาวบ้านนะครับให้ข้อมูลมานะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะฮะได้ยินเสียง
ค่ะ
นะครับ F-16 บ้างไหมเราไปคุยกับคนนี้ครับคุณจำรัดนะครับบอกว่าอ๋อปลายเดือนกันยายนเดือนที่แล้วเนี่ยได้ยินอยู่ได้ยินเสียงเครื่องบินนี่แหละเข้าไปในพื้นที่เสียงดังมากแต่ป้าก็ไม่รู้หรอกว่า
อ่า
F-16 หรือกริปเพนชาวบ้านหลายคนก็ออกไปดูน่าจะเป็นการบินลาดตระเวนมากกว่านะครับเส้นทงเส้นทางแล้วก็ความเรียบร้อยแล้วก็ต้องการที่จะดูด้วยครับว่ามันมีการขยับกำลังพลไหมอาวุธหนักมาประชิดชายแดนบริเวณจุดไหนบ้างอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยคุณจำรัดบอกกับเรานะ น่าจะเป็นการบินข่มขวัญเขมรด้วยครับเพราะว่าช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านได้ยินนะครับทหารเขมรเนี่ยใช้ปืนเล็กยิงก่อกวนยั่วยุทหารไทยตลอดเวลาเราบินแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือให้มันหลบหนีออกไปซะวิ่งหางจุกตูดไปซะคุณจำรัดบอกนะครับบอกว่า ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีคำสั่งอพยพนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับชาวบ้านนั้นเตรียมตัวไว้ไว้ล่วงหน้าแล้วถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นพร้อมอพยพทันทีพี่จำรัดบอกเรานะครับบอกว่าถ้าอพยพรอบนี้ออกจากพื้นที่หมดทุกครัวเรือนเนี่ยนะครับเหตุการณ์น่าจะมีการปะทะกันรุนแรงกว่าครั้งแรกก็คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับแต่อพยพก็ต้องอพยพแหละเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อน
ค่ะ
บางช่วงบางตอนครับ
ได้ยินขับผ่านไปนะคะ ขับผ่านไปแต่เสียงดังโอ้ไอเสียงอันนี้ทำไมมันดังแรงแท้แบบ ได้ยินเหมือนกันเลยยังถามกันอยู่เสียงเครื่องบินอย่างนี้มันเครื่องบินอะไรล่ะพอดีลูกอันลูกชายก็บอกว่าเครื่องบินขับไล่ดิแม่แบบนี้ <laughs> เราก็เลย ไปดูก็ไม่ทันหรอกคิดว่านะจ้ะคิดว่าเขารัดตะเวนดูแล้วมั้ง บินก็นานนะคะบินรอบวนไปอย่างนี้อย่างนี้ก็บินไปทางนู้นเลยจ้ะ
ถ้าที่ฟังชาวบ้านหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมครับที่นักข่าวช่องแปดของเราปักหลักอยู่ตรงบริเวณชายแดนเนี่ยทุกคนเข้าใจถึงสถานการณ์แล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับเห็นไหมฮะ
อืม
เสื้อผงเสื้อผ้าคือจัดเรียงไว้เลยครับในตะกร้งตะกร้าของจำเป็นหยุกยาอะไรจำเป็นก็จะจัดเป็นหมวดหมู่เลยถ้าเกิดว่ามีการประกาศออกมาจากทางกองทัพประสานมาทางผู้นำชุมชนอสมต่างๆผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชาวบ้านบอกว่าฉันพร้อมนะแม้ว่าทุกวันนี้การทำมาหากินมันจะฝืดเคืองหน่อยนะ
ค่ะ
แต่ก็พร้อมแหละภาระมันก็ยังมีอยู่แต่เพื่อความปลอดภัยและอีกอย่างนึงก็คือถ้าอพยพไปแล้วเนี่ยการทำงานหน้างานของเจ้าหน้าที่ของทหารไทยนั้นมันสะดวกกว่า
ค่ะ คือตอนนี้ชาวบ้านอยากให้จบอะค่ะ ชาวบ้านยอมรับเลยนะคะว่าเสียศูนย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่กันมาหลายเดือนแล้วอะค่ะ กับแบบนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เฟซบุ๊ก ของพี่เล็กวัฒนานานุ่วมค่ะ มีการโพสต์ภาพนะคะ เป็นภาพพลอากาศเอกเสกสรรคันธาค่ะ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะ ตอนนี้ท่านตรวจความพร้อมกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีค่ะ เช็คความพร้อมเครื่องบินรบ F-5 ค่ะ
อืม
กองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีนะคะ ขนไข่เบอร์ใหญ่ ทั้งขนาด ห้าร้อย ปอนด์ สองพัน ปอนด์ ออกมาวางโชว์ ปึ้ง ตั้งไว้เลยค่ะ ตั้งไว้โชว์ผู้รุกรานเลยนะคะ บิ๊กคิมพลอากาศเอกเสกสรรบอกเลยฝากภาพนี้ไปให้ลุงข้างบ้านได้ดู นอกจากกิฟเว่น F-16 แล้วไทยยังมีเครื่องบินรบ F-5 พร้อมไข่เบอร์ใหญ่รอเสิร์ฟอยู่ค่ะ
ไข่เบอร์ใหญ่ใช่ไหม
ไข่ใหญ่มาก
กี่ปอนด์นะคุณก้อยห้าร้อยปอนด์
และก็ สองพัน ปอนด์
หนึ่งพัน ปอนด์ก็มีนะครับซึ่งนะครับทางด้านผบ.คิมนะครับท่านก็บอกว่านะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นผบ.ทอ.แล้วนะครับก็มีการเลี้ยงฉลองใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านนั้นอยู่ที่ชายแดนแล้วก็สถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่นะครับไม่ได้ต้องการสงครามแต่ต้องการสันติภาพนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางทัพฟ้าเองก็พร้อมรบครับผบ.คิมนะครับขอบคุณนักบินทุกคนนะครับที่เสียสละอยู่ประจำการกันพร้อมหน้าที่ชายแดนนะครับแล้วก็พร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากกองบิน ยี่สิบเอ็ด อยู่ใกล้ชายแดนอีสานใต้แล้วครับเป็นเป้าหมายโจมตีของฝ่ายตรงกันข้ามแล้วก็มีฝูงโดรนอันนี้แหละเป็นการรบสมัยใหม่ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
โดรนบินเข้ามาในพื้นที่ตลอดเวลาอย่างที่เราเคยเรียนไปนะครับแต่นายทหารทุกนายเนี่ยผบ.คิมบอกว่าพร้อมตอบโต้ผู้รุกรานถ้าเกิดว่ามีคำสั่งไฟเขียวมาพร้อมทันทีพี่เล็กวัฒนาบอกนะครับบอกว่าหากเกิดการปะทะรอบใหม่กองบิน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะใช้เครื่องบินรบ F-5 ร่วมเสิร์ฟไข่เบอร์ใหญ่ทิ้งทวนนะครับเพราะว่าทัพฟ้าเนี่ยมีแผนปลดประจำการใน ห้า ปี แล้วก็จะไม่มีการซื้อเครื่องบินรบ F-5 มาทดแทนนะครับแต่จะเปลี่ยนฝูงบินโดรนทดแทนอันนี้ถือว่าเป็นการรบในยุคใหม่นะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
โดรนโดรนเนี่ยเรายังถือว่าเรายังยังอาวุธยุทโธปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆในการตอบโต้ของข้าศึกเนี่ยเรายังน้อยหน่อยอย่างเช่น
อืม
anti-drone หรือว่าการตอบโต้ไปเราจะทำยังไงจากนี้ไปนะครับอาจจะมีการพิจารณา เพิ่มเติม
อืม
งบของกองทัพทางทัพฟ้าอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของกองกำลังโดรนแล้วก็ก่อนหน้านี้มาตรการในการตอบโต้โดรนที่มันบินเข้ามาสอดแนมที่บ้านเราท่านผู้ชมครับมาตรการก็คือ soft kill กับ hard kill soft kill ก็คืออาจจะใช้สัญญาณยิงไปรบกวนคุณก้อย
อืม ค่ะ
รบกวนให้โดรนที่มันบินเข้ามาที่น่านฟ้าประเทศไทยเนี่ยมันร่วงแล้วมันตกลงไปหรือถ้าเป็น
อืม
hard kill อาจจะมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับเพราะโดรนมันขึ้นสูงถูกไหมอาจจะมี
ค่ะ
อุปกรณ์หรือว่าอาวุธอะไรบางอย่างที่สามารถสอยมันมาแล้วมันตกลงมาได้เลยมันพังเลยแบบนี้
จะได้ไม่มาสอดแนม
เออ
นะคะ คือเอาจริงๆนะ หลากหลายวิธีอะค่ะ ที่เราจะต้องจัดการกับเขา เพราะว่าเขาก็เล่นไม่ซื่อกับเรา